สวัสดีครับ ผมนายพีรพัฒน์ นรสิงห์ วันนี้จะมาสรุปวัสดุในงานอุตสาหกรรม วัสดุอุตสาหกรรมคือ ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวัสดุที่ใช้ในงานช่าง เป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับช่างอุตสาหกรรม ในงานอุตสาหกรรมนำไปใช้ในการผลิต ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ชิ้นส่วนรถยนต์ อุปกรณ์เครื่องจักรกล และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น โดยมีสองลักษณะคือ วัสดุงานเป็นวัสดุที่สามารถนำมาใช้ในงานทำงานจริง และวัสดุงานช่างเป็นวัสดุที่ช่วยในการผลิต ประเภทวัสดุในงานอุตสาหกรรม วัสดุในงานอุตสาหกรรม แบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ วัสดุประเภทโลหะ และประเภทอโลหะ โลหะจำพวกเหล็ก เป็นโลหะที่มีความหนาแน่นมากกว่า สี่ กรัม จัด จัดได้ว่าเป็นโลหะ ที่มีความสำคัญต่อระบบงานอุตสาหกรรมต่างๆ เป็นอย่างมากเนื่องจากโลหะจำพวกจะมีความแข็งแรงสูง สามารถนำไปใช้ได้สะดวกรวดเร็วได้ตามความต้องการ โดยทั่วไปนั้นเหล็กที่นิยมในงานอุตสาหกรรม ที่พบเห็นมากที่สุดมีอย่างมีสองประเภทคือ เหล็กกล้าและเหล็กหล่อ ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ